สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการสวนมะลินะคะ ที่ดินทำเลนี้เป็นอีกทำเลหนึ่งที่เราจะจัดสรรแบ่งแปลงขายให้คุณลูกค้าผ่อนกันได้ยาวๆ สามถึงห้า ปีนะคะ ขณะนี้เรามีการทำแปลงสาธิตทางการเกษตรให้คุณลูกค้านะคะ ขณะที่ดินประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวาบวกบวกนะคะ คุณลูกค้าสามารถจัดสรรแบ่งแปลงพื้นที่ทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ แปลงที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ ตอนนี้เรากำลังทำการ จัดสรรแปลงทำการสาธิตให้คุณลูกค้าดูว่าที่ดินแต่ละแปลงขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวาบวกบวกสามารถทำประโยชน์ทางการเกษตรได้หลายอย่างเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถจัดสรรทำแปลงทำบ่อปลานะคะ จัดสัดส่วนเป็นการปลูกผักปลูกต้นไม้ หรือว่าทำการปลูกบ้านส่วนหนึ่งได้นะคะ ที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งปัจจุบันนะคะ เราจะเน้นที่ดินที่คุณลูกค้าสามารถทำกินบนพื้นที่ได้นะคะ และเป็นที่ดินที่คุณลูกค้าสามารถผ่อนได้สบายๆยาวๆ สามถึงห้า ปี ที่ดินแนวสวนเกษตร ช่วงนี้เราทำการแบ่งแปลง แล้วก็มีการสาธิตทำการเกษตรบนพื้นที่แปลงให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ พิกัดนี้อยู่ตรงสวนมะลิคลองสิบหนองเสือนะคะ ที่ดินจัดสรรแบ่งแปลงขายคุณลูกค้าผ่อนได้ สามถึงห้า ปี รอติดตามความคืบหน้าในเร็วๆนี้ เราจะแจ้งให้คุณลูกค้าเข้าชมนะคะ คุณลูกค้าสามารถติดตามข้อมูลรายละเอียดได้ที่ช่องบ้านสบายใจขายเช่าอสังหานะคะ ที่ดินแนวสวนเกษตรโคกหนองนาโมเดล ที่ดินผ่อนได้ สามถึงห้า ปี ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ